สวัสดีครับ พบกันใน EP สิบเจ็ด นะครับ ในวันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเขียนโปรแกรม ซี เอส เอส Style ในส่วนของการเรียกใช้งานตัว Margin กับตัว Padding นะครับ ในส่วนของตัว Margin กับตัว Padding เอง ก็คือจะเป็นการกำหนดระยะห่างของตัวเส้นขอบนะครับ ของเส้นขอบจากขอบบนของตัวเว็บเพจแล้วก็จากขอบภายในของตัวตาราง หรือว่าตัวกรอบ border ที่เรากำหนดนะครับ เรามาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ทำการเปิดแท็ก เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ นะครับ ในส่วนนี้ผมจะมาทำการเขียนสไตล์เป็นแบบ internal style ภายในไฟล์นะครับ ทำการสร้างในส่วนของ element div นะครับกำหนดในส่วนของตัว border ความกว้างของเส้นสักหนึ่งพิกเซลนะครับ ลักษณะเส้นเป็นแบบ solid เป็นสีดำนะครับ ถัดมาเรามากำหนดในส่วนของตัว margin นะครับ margin top ก็คือระยะห่างจากขอบบนกำหนดสักหนึ่งร้อยพิกเซลนะครับ ถัดมาเป็น margin right นะครับ ระยะห่างจากขอบด้านซ้าย แปดสิบ พิกเซลนะครับ margin bottom นะครับ ระยะห่างจากขอบด้านล่างสัก สองร้อย พิกเซลนะครับกำหนดระยะห่างจากขอบด้านขวาของตัวเพจนะครับ ก็เป็น margin right นะครับ สัก สองร้อย พิกเซล ถัดมามากำหนดสี background นะครับ เพื่อให้มองเห็นชัดเจนขึ้น กำหนดสี background เป็นเป็นสีส้มนะครับ เรามาทำการเรียกใช้งานในส่วนของ div กันนะครับ ใส่ข้อความเข้าไปนะครับ ลองทดสอบรันดูนะครับ สังเกตว่าเราจะได้ผลลัพธ์ดังภาพนะครับ ที่ตัวเว็บเพจเองในส่วนของตัว margin margin top ระยะห่างในส่วนของตัว div ก็คือ หนึ่งร้อย พิกเซลจากขอบบนนะครับ margin left จากขอบด้านซ้ายอยู่ที่ แปดสิบ พิกเซลนะครับ แปดสิบ พิกเซล margin bottom สองร้อย พิกเซล เนื่องจากระยะห่างของตัว bottom นะครับ มีพื้นที่เหลือเยอะนะครับ ถัดมา margin right คือ สองร้อย พิกเซล ระยะห่างในส่วนนี้คือ สองร้อย พิกเซลนะครับ สำหรับการทำงานในส่วนของ margin ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถัดมาเรามาพูดถึงการทำงานในส่วนของตัว padding padding ก็คือระยะห่างที่อยู่ภายในตัวของตัวตารางหรือว่าตัว border ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เรามาลองเขียนในส่วนของตัว padding กันนะครับ padding top ระยะห่างจากขอบบน ห้าสิบ พิกเซลนะครับ padding left สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซลนะครับ padding right สัก สองร้อย พิกเซลนะครับ padding bottom สามร้อย พิกเซลนะครับ เรามาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า ผลลัพธ์จะได้ดังภาพนะครับ ผมกำหนด padding ในส่วนของ top ที่ ห้าสิบ พิกเซล ตัวนี้คือระยะห่าง ห้าสิบ พิกเซลนะครับ padding left หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล จากระยะด้านซ้าย padding right สองร้อย พิกเซล จากขอบด้านขวานะครับ padding bottom ก็คือจากขอบด้านล่างขึ้นมา สามร้อย พิกเซล สำหรับใน อี พี นี้เราก็ได้เรียนรู้การเรียกใช้งานคำสั่ง ซี เอส เอส ด้วยกัน สอง คำสั่งนะครับ ก็คือคำสั่งในส่วนของตัวคำสั่ง margin การกำหนดระยะขอบภายนอกกับคำสั่ง padding การกำหนดระยะขอบภายใน พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ